มีข่าวสารของลามะดาบิดเดเคอามาพูดถึงกันหน่อยนะครับก็เพราะว่าตอนนี้รอข้อเสนอที่ใช่นะครับก็ออกมาปัดข่าวเตรียมแขวนถุงมือครับยังไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ล่าสุดครับมีรายงานข่าวจากเรเรโบครับสื่อของสเปนบอกว่าดาบิดเดเคอาไม่ได้วางแผนที่จะแขวนสตั๊ดหรือว่าแขวนถุงมือในปี 2024 นี้แต่กำลังรอข้อเสนอที่เหมาะสมเพื่อกลับมาโลดแล่นอีกครั้งหนึ่ง ในด่านวัย 33 ปีอย่างเดเคอายังเป็นนักเตะไร้สังกัดอยู่นะครับหลังออกจากแมนยูมาเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว เดเคอาเนี่ยได้รับความสนใจแล้วก็ได้รับข้อเสนอมากมายจากทั้งลีกตุรกีลาลิกาสเปนแต่ก็ยังไม่มีข้อเสนอไหนที่เขาชื่นชอบหรือว่าโดนใจ นอกจากนี้ครับเดเคอายังตอบปฏิเสธข้อเสนอก้อนโตจากลีกซาอุดิอาระเบียรวมไปถึงการย้ายไปเล่นที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐนะครับเพราะว่ายังไม่ใช่สิ่งที่เขาโปรดปรานขนาดนั้น ย้อนกลับไปครับเมื่อตลาดนักเตะมกราคมที่ผ่านมามีรายงานบอกว่าเดเคอาเองก็ปฏิเสธการกลับไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่กำลังมองหามือหนึ่งคนใหม่เหมือนกัน รายงานข่าวล่าสุดถ้าตามรายงานแล้วก็บอกว่า เดเคอายังไม่มีแผนที่จะ retire เร็วๆนี้นะครับยังอยากเล่นอยู่และยังคงมั่นใจว่าจะมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาก่อนฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้นก็คือฤดูกาล 2024-2025 นะครับตอนนี้ก็ถือว่ายังรอข้อเสนออยู่นะครับยังไม่อยากย้ายไปไหนนะครับรอไปก่อนนะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับอนาคตของลามะดาบิดเดเคอาเพราะว่าข่าวสารของเขาก็เงียบไปพักใหญ่ครับกว่าจะมีมารายงานก็2 อาทิตย์ทีนึงอาทิตย์ละวันเนี่ยว่าจะหายากนิดนึงนะครับ ทุกคนที่ชื่นชอบเดเคอาก็รอไปก่อนครับว่าสุดท้ายแล้วนักเตะคนนี้จะไปลงเอยกับทีมไหนนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม